สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไอ้หนุ่มรถขุดครับผม เปลี่ยนทางน้ำครับผมให้วิ่งลอดบล็อกไปเนาะก็พอดีเขาจะใช้พื้นที่ตรงนี้ครับ บดอัดแล้วก็เทศครับผมตอนนี้กำลังขึ้นชั้นหนึ่งข้างเทิงครับ layer หนึ่งครับ ชั้นสาม หลังจากแล้วข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะเขาก็ขึ้นมาเลยครับสั้นเทิงนี่เนาะเทศแล้วครับผม เทศบางมื้อเช้านี่ครับ ข้างล่างก็คนงานลงไปเข้าแบบแล้วเรียบร้อยครับเดี๋ยวค่อยลงไปเฮ็ดใหม่เนาะให้เขาเข้าแบบก่อน ก็ยังตักสองตัวคือเก่าครับผมวิ่งอ่าเนาะเมื่อวานนี้เขาเฮ็ดฟังพุ่นเนาะนี่ลงสิบล้อวิ่งครับ แทงตากแดดไว้ครับ เป็น รถเกียรอยู่พุ่นครับแทงตากแดดไว้ ย้ายมองตักครับขยับเข้ามาใกล้แล้วเนาะร้อยสามสิบกับสุมิตโมครับผมดินเปียกพี่น้องเฮ็ดยากครับผม นี่ครับ วิ่งกันสามคันเหมือนเดิมครับผมทีมงานเก่าเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องไอ้หนุ่มรถขุดน้ำครับผมอย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะพี่น้องหน้างานนี้ก็ <laughs> น่าจะอีกหลายคลิปครับ อ่าช่วงนี้ก็ที่เด็ดก็ หน่อยๆเนี่ยครับผมเพราะว่ามันขึ้นมาแล้วมันบ่ค่อยเละเนาะ บ่ค่อยเละกันเลย ทางนี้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  ทางนี้ทางนี้ เออ บ่เบิ่งบ่ดินมันสุดตรงใดสุดตรงใดก็ได้ อืม จิอวยแต่ตำปุงกีแม่โคบ่ได้เด้บางเทื่อเขาอวยหลบแดดกันอยู่ อันนี้ก็จี้ อ่า เสริมแล้วก็ตากแดดไว้ครับผมพอเกเดอร์เฮ็ดฟังบุญเสร็จก็จะได้มามาฟังพี่ต่อครับถ้าเฮ็ดฟังบุญเสร็จเนาะ ก็จะได้มาแทงฟังนี่ตากต่อครับผมไปเรื่อยๆสลับกันไปจังซี่แหละครับเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นสั้นไปเนาะ อ่าสั้นนี่ก็อยู่ใกล้ๆครับ บล็อกครับผม นี่ครับบล็อกบล็อกตัวนี้เนาะ นี่ครับบล็อกกับมืออื่นน่าจะได้เทปูนครับผมพี่น้อง ผมก็น่าจะได้ลงไปเทปูนซอยเขาครับมืออื่นเนาะ อยู่ข้างๆกัน เศษไม้กันหลายครับ เคลียร์เพื่อเพื่อไว้ครับผม ไม่ครับเอาออกไป เกลี่ยแบบเพื่อๆไว้เนาะมันมันยุบแน่นอนแหละครับผมเพราะว่าดินมันเปียก ถ้าตากแห้งแล้วก็น่าจะยุบลงหลายครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาลูกรังสวยๆมาเสริมหนาเนาะ อันนี้ใส่ไปก่อนเนาะพอใส่ได้ครับผมฝากจังน้อยครับผมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องไอ้หนุ่มรถขุดครับ ได้มีกำลังใจในการถ่ายทำคลิปวิดีโอให้พี่ให้น้องเบิ้งครับผม รับชมกันต่อครับผม หน้างานก็จะประมาณนี้แหละครับ เริ่มสูงแล้วครับนี่อันนี้สั้นที่สามแล้วเนาะสั้นแรกไปแล้วสั้นสองคือตัวต่ำนี่ครับ สั้นนี้สั้นที่สามครับนี่ที่เห็นนี่กำลังเสริมกันมาท่วมบล็อกแล้วครับ ท่วมบล็อกไปแล้วเนาะ เอาอย่าว่าติดเด้อ โอ้คันดินเนืดครับผมวิ่งยากเนาะสิบล้อเนาะ ถ้าจะให้ดีต้องสลับรอยวิ่งครับผมถ้าสลับรอยวิ่งได้ก็จะไปรอดเนาะ ส่วนใหญ่ครับมักแต่จะวิ่งแต่ห้อยเก่าครับผม เสียเอครับเสียตูเนาะ เมื่อเช้านี้พี่ช้าครับผมอย่าง รอ รอหลังเนาะ ด้านหน้าครับเส้นนอกหัวครับผม หัวได้เช้าเลยอันนี้ก็ไปเปลี่ยนมาแล้วเรียบร้อย เอาดิน ดินนี่แห้งดีอยู่ครับ มันจะมีบางช่วงเนาะบางช่วง โจกไปเจอมันเละกันนี้ครับมันแล้วแต่เอ่อช่วงที่เขามาเทครับผมเขามาเทบางทีเขาไม่ได้อัดบด แล้วก็ ฝนตกมาน้ำซึมลงไปก็เละแล้วก็เปียก ชื้นอย่างนี้ครับเขาก็ต้องมา ตากไว้ครับแต่ช่วงนี้ก็ดีแน่ครับผมฝนห่างๆไปสี่หามือแล้วครับแต่ตอนกลางคืน มีลินอยู่ครับลินแต่บ่แรงเนาะลินพอเป็นกระจกลายๆนี่ครับผม เต็มแล้วครับผมพี่น้องซีกหนึ่งเนาะฟังนี่เนาะ ตากแดดไว้อยู่ครับ มาเริ่มใหม่ครับผม มื้อนี้โอทีครับผมหกโมงครับ แต่ที่ไล่ฟังนี่แหละได้ทำใดก็เอาทำนั่นไปก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาเทศนัดเทศประมาณวันเสาร์ครับผมมื้อนี้วันพฤหัสเนาะ นี่ครับผมบรรยากาศ ตอนแรงๆครับผม สี่โมงกว่าสี่โมงครึ่งครับ เติมน้ำมันเมื่อกี้นี่เติมไปแล้วเรียบร้อย นี่ครับ สองคันพุ่นอาจจะอยู่ไกลจังหน่อยครับผม พุ่น ยกกระบวยอยู่พุ่นครับ มาแล้วครับผมเสียชาอุทัย ระดับถนนนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ปลายอันนี้ นี่ นี่ครับ ซ้ำเสมอสิบล้อพอดีครับเนี่ย เหยียบถอยกันครับเดี๋ยวไม้ฟาดใส่ตาครับ ข้ามไว้ก่อนเดี๋ยวลมของเขา ลักระดับด้วยครับนี่ ให้ดินมันยันกันไว้เนาะ ไประดับตอนนี้ยังบ่ซีเรียสครับผมคือสาบดินตากมันเนาะเขาบดอัดเอ่อทีละครึ่งอยู่แล้วครับสั้นหนึ่งจะมีเจ็ดสิบเซนเนาะพี่น้อง อันนี้เขา เอาทีละสามสิบห้าเซนครับบดอัดเนาะ ตำแหน่นิดหน่อยบ่เป็นอย่างครับแต่ว่าระดับอีหลีมันอยู่ที่ อ่าชั้นละเจ็ดสิบเซนครับผม ตอนนี้เขาก็คือตากดินไป บดอัดไปครับเฮ็ดยังไงก็ได้ให้มันแน่นนะครับบ่ให้มันซอบเนาะเวลาเทศจะได้ผ่านง่ายๆครับผม รอติดตามรับชมไปเป็นพร้อมพร้อมๆกันครับผมโอ้ท้องฟ้างามครับพี่น้อง ท้องฟ้าสีงามแฮงครับผมเบิ่งพุ่นนะ โอ้นี่ครับ ท้องฟ้าสดใสครับผม อ่าพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงห้าสิบสามนาทีครับผมอวยหัวกลับบ้านกันแล้วเนาะเริ่มค่ำแล้วครับผม นี่ครับผมกระถมมาตรงนี้กับบดอัดปิดไว้ก่อนครับผมมื้อค่อยมาแทงตากเนาะพี่น้องเนาะ พระอาทิตย์กระตกดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็ในกล้องอาจจะเห็นสว่างสว่างอยู่แต่มันจะมืดแล้วครับผมตอนนี้เนาะ นี่ครับผม ฟังทางนี้ก็มาได้น้อยนึงครับนี่ สับตากไว้เนาะ อย่าให้รถบดมาปิดนะครับ เริ่มค่ำแล้วเห็นว่าไฟรถชัดเจนครับผม นี่ครับ ลงมาเบิดแล้วครับ แมคโครก็ได้ อันนี้ก็เป็นหน้าที่รถบดครับผมต้องปิดหน้าไว้เนาะกันฝนตกแล้วก็น้ำซึมลงครับตอนนี้โอ้ยสาหัสครับเปียกอยู่ครับตอนนี้เปียกหลาย นี่ครับ แทงทางไว้แล้วก็หดเนาะ สุมนครับผมสุมิตโม ครับร้อยสามครับกำลัง แคะกระบะท้ายกันเนาะ เพื่อเลิกงานครับผม มือก็จะได้มาต่อกันครับผม ฟังคุณเทศไปเมื่อเช้าครับผมนี่ เทศเรียบร้อยแล้วเมื่อเช้าเนี่ย